หนูเกิดมาท่ามกลางแบบความรักของทุกคนอย่างเงี้ย พี่ๆแม่ๆป้าๆน้าๆทุกคน ขนาดเราไม่เคยเจอกันเห็นกันเรายังแบบส่งต่อแบบกำลัง เออพบเจอสิ่งดีๆพบเจอแต่ความรักอะไรเงี้ยพี่ๆแม่ๆช่วยกัน support นะอะไรเงี้ยพี่จี๊ดไม่รู้เลยค่ะ ไม่รู้มีใครตุงมาบ้างไหม แบบคอมเมนต์มันเยอะไงขวัญอ่านไม่ทันมันพี่หมวยเรียก
อันนี้ หาแค่พ้นไหม
คนถึงงานแล้ว <laughs> อย่าวุ่นวายกันเลยวิ่งให้วุ่น วันนี้นับไม่ทันใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้รับขวัญหลานเจ็ดใบเทา
ว้า <laughs> วันนี้บ้านนุ่นเนตรรับขวัญหลานเจ็ดใบเท้าล่ะ
อ๋อ
เขาช่วยกันไลฟ์หารางวัลให้ สวัสดีแม่นาค่ะ เนี่ยไปสมุดเวลากาญจนบุรี มาเป็นกำลังใจ มาช่วยกันตุ้งกำลังใจให้ขวัญกับหลานได้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เราแบบเขารับได้อย่างเงี้ย เขาเปิดใจแบบกว้างให้กับเรามากๆอะไรเงี้ย ยินดีกับเรา อืมชีวิตคนเรามันไม่รู้จะต้องเจอกับอะไรเนาะวันข้างหน้ามันไม่รู้จริงๆอะค่ะ แต่เมื่อวันหนึ่งมันเกิดขึ้น เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้อย่างเงี้ยทำยังไงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆขอให้สวยเหมือนแม่สาธุ <laughs> ไทยพาค่ะ ถึงละ มาช่วยกันตุ้งกำลังใจได้นะคะเอ้ยแม่เลี้ยงเดี่ยวสมัยนี้เก่งจะตายใช่ไหมขวัญนับถือหัวใจทุกคนแหละ ขาวต้องขาวแหละลูกเรา ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ๆนะคะ ขอบคุณป้าป้าไทยพาค่ะ แอปม่วงไทยพานะคะ ขวัญปักหมุดไว้ให้ <laughs> พี่เช้า ให้ลุงเติ้ลช่วยเลี้ยง <laughs> ลุงเติ้ลเป็นน้องขวัญต้องเรียกอาเหรอ เรียกพี่อะไรดีแล้ว พี่ฟ้า พี่ฟ้า ผิดหวังในตัวน้องหรือเปล่า น่ะพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขึ้นมาอีก อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลงมาอีก นั่นแหละ อีกตัวหนึ่ง ผิดหวังในตัวขวัญหรือเปล่า กลัว กลัวแบบทุกคนผิดหวังในตัวเราอะไรเงี้ย <laughs> นาเติ้ลนาเติ้ล กลัวจะไม่รักเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ย กลัวความรักที่มีอยู่อะไรเงี้ย วันหนึ่งมันหายไปอย่างเงี้ย เราคงรู้สึกแย่มากๆแน่ๆอย่างเงี้ย นุมันน่าจะแกล้งลูกขวัญตั้งแต่อยู่ในท้องยันออกแหละ ยันออกมาอีกเงี้ย ขวัญก็ทำใจแล้วแหละ เพราะว่าเขาสองคนไม่เคยห้ามกันเลย อืม กลัวแบบคิดมากไงพี่ ก่อนอันนี้คิดมากไง กลัวไปเองอะไร กลัวนู่น กลัวนี่ ประคับประคองความรู้สึกคนในครอบครัว ประคับประคองความรู้สึกตัวเองอย่างเงี้ย ก็ต้องประคับประคองแบบความรู้สึกของคนรอบข้าง พี่ๆแม่ๆอีกเงี้ย เราก็แคร์ทุกคนน่ะ แคร์ความรู้สึกทุกของทุกคนไง กลัวไง กลัว กลัวไปหมดเลยอย่างเงี้ย ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลยค่ะ ต่อไปนี้ก็ไม่กลัวอะไรแล้ว เราต้องวิ่งชนอย่างเดียวอะ อะไรที่หาได้ทำเพื่อลูกได้ต้องทำ ทำทุกอย่างเนี่ย ยอม ยอมเหนื่อยทุกอย่างเลย ให้เขามีชีวิตที่ดี ไม่อยากให้เขามีชีวิตที่ลำบากเหมือนเราอะไรเงี้ย ตอนเด็กเราก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราไม่อยากให้ลูกลำบากขนาดนั้นแบบ ฟีลแบบไม่มีเงินไปโรงเรียนเหมือนสมัยเรานี่มันก็เนาะ เป็นอะไรที่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ย พี่บอม พี่สุชาติสวัสดีค่ะ <laughs> หลานสาวสวยเหมือนป้าใช่ไหม สวยเหมือนพี่ๆแม่ๆเหมือนป้าป้า ฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าเสมอ สาธุค่ะพี่ ขอให้เป็นดังคำพรของทุกคน เอาแต่งหน้าหลาน <laughs> พี่บอมมาดีเลยหลานสาว ยิ่งได้หลานสาวด้วยยิ่งโอ้ย ใจละลาย พอรู้แล้วร้องเลยนะไม่ใช่อะไรสงสารโถลูกเอ้ยอะไรเงี้ย ไม่บอกให้แม่รู้เลยอะไรเงี้ยแบบ เขาต้องอดทนมากๆเลยเพราะว่าขวัญเล่นลิเกเลย ตลอดแล้วก็เล่นแรงเล่นอะไรเงี้ยแบบ เป็นแบบเป็นเด็กที่แบบอดทนตั้งแต่อยู่ในท้องเราเลยอะไรเงี้ยด้วยความที่อยากเกิดอะเนาะ เป็นเด็กคนอื่นก็บางทีแบบ ถ้าไม่แข็งแรงจริงก็คงหลุดไปแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้แบบ อดทนน่ะสู้มากขี่ม้าทุกวันเลยช่วงนั้นขี่ม้าทุกวันเล่นน้อยหน่าอย่างนั้นแบบโอ้แบบเก่งมากลูกแบบสงสารเลยแบบโอ้แม่แบบ ไม่บอกให้แม่รู้เลยอย่างเงี้ย สงสาร อดทนอะเนาะเออเขารักแม่แหละโอ้โห ใช่ดีว่าเกาะแน่นเลย น้องเกาะแน่นไม่แพ้ด้วยใช่ไง ไม่มีอาการอะไรเลยขวัญก็ไม่รู้ตัวเพราะเป็นปกติอยู่แล้วเป็นประจำเดือนไม่ปกติ หมายหือหมายอือ หนูได้ รู้เพศแล้วค่ะรู้เพศแล้วตรวจนิป เป็นหลานสาว เขาอยากอยู่กับเราใช่ เก่งมากบอกลูกเก่งมาก หนูขอบคุณค่ะ น้องฟ้าใส ยินดีไปด้วยกันเนาะพี่ทีที มีความสุขยังไงก็ ช่วยกันประคับประคอง ไปเรื่อยๆ เฝ้าดูความแบบการเติบโตของเด็กคนหนึ่งเออตั้งแต่อยู่ในท้องอะเนาะ เข้ามาในแบบเนาะในช่วงเวลาที่แบบเออมีพี่ๆแบบ รักเอ็นดูแบบมีพี่ๆรู้จักเยอะแล้วมาในช่วงเวลาที่แบบ ฉันจะต้องมาเวลานี้แหละฉันรู้ว่าจะต้องมีคนรักฉันเยอะอะไรเงี้ย <laughs> อืมช่วยแม่ทำงานตั้งแต่อยู่ในท้องเลย ช่วยแม่หากินตั้งแต่อยู่ในท้องเลย ใครมายืนโอนอยู่ข้างหน้ารถเรา มองพี่เต้มากลูกจอบมาเปิดพี่เต้ไหม แขนเป็นมัดๆเลยนะ <laughs> ออกมาเป็นมิชลินเลย <laughs> เก่งมากบอกลูกสาวเก่งมาก นอนลูบท้องเตงทุกวันแบบอืม ขอให้หนูเกิดมาท่ามกลางความรักอะไรเงี้ยให้มีแต่คนเอ็นดูรักเมตตาลูก ให้เกิดมาเป็นอภิชาตบุตรเออ ให้รู้จักความกตัญญูอย่างเงี้ย <laughs> ส่งในไลน์รับขวัญหลานอุ้ยแม่ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณแม่มุกด้วยนะคะ